ครับผมสวัสดีครับผมวันนี้ก็มีรถแห่รถเล็กมาจากจังหวัดนครสวรรค์ครับมาแต่เมื่อคืนนี้ครับเพื่อมารอจูนวันนี้ครับ วันนี้ก็จูนลำบากอีกเช่นเคยครับเพราะว่าเป็นคอร์ส Dmax ครับผมเราต้องมา control อยู่หน้าจอหลักตัวนี้หนักเลยครับหน้าจอลบอีกต้องมองหน้าจออย่างนี้ครับค่อยเห็นหน้าจอครับผม คันนี้ก็ครบเบ็ดเสร็จทุกอย่างไว้เป็นเบสหน้า6ครับกลางเป็นกลางเมเจอร์แต่ลูกค้าออกเป็น3ทางครับเป็นคันนี้เล่น3ทางสลับตัวนี้ครับผมครับการตัดความถี่ผมก็ตัดความถี่ตามจำนวนดอกที่ถนัดครับผมกลางผมก็ลง 2,500 เลยครับผมแล้วก็แหลมมาขึ้น 2,500 เลยครับเพราะว่าสการจะไม่ทำงานหนักเวลาไปไกลจะได้ไม่แก่งครับผมครับ ไปเรามารอทดสอบฟังเสียงกันครับผมตอนนี้ก็จูนเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมรอฟังเสียงกันครับ
รอบตามคำสั่งจองค่ะ ขอบคุณนะคะ ดีใจได้รับจดหมายเสียงจะได้มาฟังให้ทั้งสาวฝากมาก็เพื่อหายลาวเขาจะมาละเขียนใจสาวลาวคิดว่าแต่เจ้าและผู้บ่าวฟังไทยเขาเบาตด งานไหวประทานพนมไอพาเดินสมจะสาวลาวอิ่มใจจากวันนั้นคิดหอดบ่ไหวแต่จะฝันคิดหอดบ่าวไทยยันนี้ยันใจไอายสิลืมสาวคนลาว เจ้าผู้สาวจอมพระเจ้า ลงวอยวอยเหลือใจลอยคิดหอดผู้บ่าวบางลำคงคนคงไหลลงยาวๆยานคือหัวใจผู้บ่าวยานคือหัวใจผู้บ่าวบ่ฮักสาวลาวแล้วไปแย่งสาวไทย หากอายบ่มีใจสองคงมีงานดอกสาวลาวบ่าวไทยลำคงและสิมาคว้างใจ
กีตาร์ได้แล้วเนาะ โอเคมีอะไรอีกทีนี้มีอะไรอีกต่อไปไม่ สุดยังไงครับผมก็จับ low cut ครับทำ gain อย่างเดียวไม่ต้องทำอะไรครับผมทำ gain ได้ low cut ได้ก็ดังดีแล้วเสียงมันไม่มีอะไรมากมายครับถ้าระบบได้เนี่ยมันแทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยครับผม ตอนนี้ยังเกณฑ์เบาครับเกณฑ์หน่อย โอเคกีตาร์โอเคครับเสียงไมค์ครับผม
ชื่อทดสอบ ทดสอบเสียง ลง ชื่อทดสอบ1 2 3 4 5เช็คทดสอบ ทดสอบ1 2 3 4 5 6 7 8 9 0เช็คทดสอบฮัลโหล1 2 3 4 5 6 7 8 9 0
ก็ประมาณนี้ครับการ mix ไมค์ก็แค่นี้ไม่มีอะไรมากมายครับถ้าระบบได้แล้วก็แค่แฟดแล้วก็ดึงที่เสียงที่เกินออกเฉยๆครับ
เฮ้ ฮ่าฮ่าจากงานนาแล้วเมื่อเวลาเย็นเย็นเป่าคุยแล้วพาเจ้าตุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นไปตามกันนา แสนสุขใจแล้วนั่งบนหลังควายควายก็เล่นเล็มหญ้า นั่นกบลองพบอยู่กลางนาเสียงเขียดลองจ้าเมื่อเวลามนต์พรำ นกน้อยบินจรละนกเขาคืนดอนก็เมื่อตอนจะค่ำลงทุ่งละพัดโชยชื่นช่ำสาวๆอาบ